เคที่อยู่เส้นหลังเลเบล
เล่นอยู่ใกล้คุกใหญ่ใช่ไหมใช่ปะ
มาเล่นใกล้ๆคุกใหญ่จะได้ช่วยกันได้
โอเคงั้นผมเล่นแถวกลางหัดนะ
หน้าสอนอคุกใหญ่
กำลังไปคุกนะ
กูฟิวจัด
มีศพไหม
มีสมัยมีใช่หรอ
มาดิมาดิมา
เพื่อน
พี่มา
ตกปลาที่มันอยู่หลังเลเบลอะเลเบลไร้กฎหมาย
พี่
ขับมาได้ใช่ไหมขับ
มันมีบนเขาสองตัว
ไม่เป็นไรไปรวมเพื่อนเดี๋ยวพี่ไปรวมเพื่อน
โอเคนี่ข้างหลังเราเนี่ย
ปล่อยตัวหลุดไปเลย
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับขอศพคืนได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
พี่ขอศพคืนหน่อยเพื่อนผมสำคัญมากพี่ผมขาดเพื่อนไม่ได้
ถึงเลเบล
นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงมันก็ต้องแบบใช้ความพยายามนิดนึงครับ
ไม่ได้พี่
ตำรวจมันสวนมาหาดิ
โดนไหมโดนไหมแล้วโดน
พัดยาพี่พัดยาพัดยาขอด่วนๆนะพี่
ใหญ่นะไอแฮปปี้มุกไป
ไม่ทันมานะคุกใหญ่
ใหญ่ได้
พี่ไปเลยมันไม่มีปืน
โอเคพี่โอเค
พยายามหนีมาแถว
ยิมขอเนี่ย
ไอ้สมายเป็นไงบ้าง
เล่นแถวที่มันไปคุกใหญ่ได้อะ
กำลังจะถึงเลเวลไร้กฎหมายแล้ว
มันมีปืนพี่มันมีปืนมันไม่
ไปเลยไปเลยแฮปปี้
มองฮอข้างบนให้หน่อยดิมองไม่
พี่สวยจัด
ชนเลย
กูจะเติมน้ำมันนะ
อยู่ฮอตามอยู่
โอ้ยพี่ครับรถผมจะพังแล้วครับพี่
แฮปปี้เป็นไงบ้าง
เยอะเยอะสี่ยิ้วมาเยอะสี่ยิ้วมาเยอะ
มันเอาผมไม่ลงพี่มันเอาผมไม่ลง
คุกใหญ่ได้ไหม
คุกใหญ่ดิ
ผมจะพยายามไปนะ
4 นาทีออกนะ
เอแฮปปี้อุ้มอยู่ปะ
อุ้มอยู่ครับอุ้มอยู่
เคสไหนแฮปปี้เคสไหน
ไอ้เป็นเคสหลอกป่ะพี่เจพีอ่ะ
ไปเลเบลประชาชน
ขอคืนดี
ไอเคสที่ตีคุกตอนที่กูอุ้มอันน่ะมันใกล้เอ๋อแล้วป่ะ45 50อ่ะ
ใช่ใช่เคสผม
ถ้าจะไปเล่นหน้าคุกก็เอาแต่เคสที่มันไม่เอ๋อไปเล่นนะเพราะว่าเดี๋ยวมันรีแล้วมันรีตัวตบ
นี่กำลังไปหน้าคุกตัวหน่อยแล้วปะ
เออหน้าคุกก็เตรียมตัวหน่อยเพราะว่ายังไงตีฮิ้วน่าจะมาชนไฟเนี่ยไปเล่นลุกๆเลยตรงนั้นน่ะถ้ามา แล้วก็แต่แค่เคสที่จะใกล้เอ๋อไม่ต้องไปขนาดนั้น
มีเคสประมูลหน้าคุกเนี่ยใครมา
เหมือนเคสผมน่าจะนานแล้วน่าจะใกล้
ลิตเติ้ลลิตเติ้ลลิตเติ้ลเบลศพลิตเติ้ล
กูเยอะจัดกูเยอะจัด
ตีเอ๋อบอมบี้โอตีของ
มี
บอมบี้
เปิ้ลอยู่ไหนเอาศพมาลิตเติ้ล
เลเบลประชาชนแล้ว
น่าจะประมาณ
ผมอยู่ตรงเขาแล้วครับพี่หมู
ไม่มีคนอื่นไหม
ผมอยู่แถวเขาหอดูดาวอ่ะ
มีมันเหลือ5 นาทีเอง5 นาทีจะเอ๋อแล้วไอชุดใหม่เนี่ยไอชุด
ขับรถแรง
อยู่หน้าคุกข้างบนสมายมาหมดเลยเพื่อน
มีใครไอเปอร์มีใครมานั่งกับกูปะล่ะ
ผมขับรถเก่งไหมครับพี่
ลิตเติ้ลนั่งกับพี่ปะล่ะลิตเติ้ลอยู่ไหนอะแล้วเอาศพไอเปอร์มาปะล่ะ
ตรงโพปูกำลังข้ามไปทาง
จะไป
เขาแล้ว
ขับรถเก่งไหมครับพี่
เดี๋ยวลิตเติ้ลเลือกขึ้นกับกูแล้วให้เอาศพไปคนเดียวพอ
ไม่ผมมีศพแล้วหมายถึงว่าจะให้ผมนั่งสอง
ไปสองคนเลยไปเลยไปเลย
ใช่
เดี๋ยวลิตเติ้ลรอขึ้นรถมาก่อน
พี่รอดไหมครับ
ถึงหน้าคุกยังถึงหน้าคุกแล้วบอกด้วย
รอดรอดครับพี่รอด
มาเลยมารับดิเซนเลย
เอาไอ้เชี่ย
ใครจะเอาห่อผมไปไหม
มาหน้าคุกเลยสมายลงมาหน้าคุกเลยลงมาเพื่อนเพื่อนอยู่หน้าคุก
โคจีหอไปเลยโคจีหอไปเลยใกล้เอ๋อนี่ของโคจี
หรือเปล่า
พี่ของผมมันไอ้นั่น
ไม่มาเลยมาหน้าคุกเลยมาหน้าคุกเลย
แยกเล่นเลยไหมหรือว่าต้องรวมไปเล่นสแตนบายที่หน้าคุกนะ
เออไอเปิ้ลหรือว่าจะให้ลิตเติ้ลห่อไป
พี่ครับรถผมจะพังแล้วครับพี่
ได้5 ที 10 นาทีกว่าจะเกมอ่ะ
เนี่ยนะเล่นได้นะตรงนี้เล่นได้
เออเล่นงั้นเลยเพราะว่าเดี๋ยว
งั้นผมแยก
นี้สองคันแล้วถ้าเกิดพลาดเกมมามันก็สอง
ประมาณ2 นาทีออก
เคสที่ใกล้เอ๋อแยกเลยเคสที่ใกล้เอ๋อแยกไปเลยโอติแยกไปเลยใกล้เอ๋อแล้วน้อง
ผมเข้าเมืองนะครับ
พี่เราห่อตอนไหนพี่เล่
ของพี่เปียกนี่กี่นาทีอะที่ให้ผมมาเนี่ย
ของเราไม่น่าจะทัน
ไม่มันน่าจะไอชุดเนี้ยมันน่าจะเอ๋อกันพร้อมกันหมดเลยป่ะไอชุดที่5 ทุ่มอ่ะ
ไอ้เต้าหู้ห่อที่บ้านเมื่อกี้เองไม่นานเลย
อ๋อแต่ไอ้นั้นไม่เอ๋อแล้วไอชุดใหม่ไม่เอ๋อนี่ห่อดึงเฉยๆไอชุดนั้นอ่ะ
ชุดใหม่ประมาณ48พี่ดิง48
สวยครับพี่
ใช่มันมีชุดใหม่ที่ตีบ้านอีกอะมันไม่เอ๋อแล้วไม่หรอไอชุดนั้นอ่ะ
ไม่เอ๋อไม่เอ๋อ
คือห่อเรียกตำรวจเฉยๆอันนั้นอ่ะเอาแบบไม่งง
เราห่อหน้าเลเวลกฎหมายอะเข้าไหน
เลเวลวันถ้าห่อที่เลเวลวันน่าจะไม่เกิน50
ไม่เกิน50ไม่เกิน50ตัวจีไกลแล้ว
แต่ที่ห่อที่บ้านอ่ะมันไม่เอ๋อแล้วแค่ห่อดึงให้มันงงให้ตำรวจงง
ยืดเกนะ
ไปที่ไหนไปรับเจ้านายคนหนึ่งที่หน้าคุกอ่ะรถใครบ้าง
ไอ้เชี่ยคุณหลุดได้ไงน่ะ
โคจิเล่นแถวหน้าคุกไว้ถ้าไม่ไหว
ใช่รถตำรวจหรือเปล่าข้างหลัง
หน้าคุกเห็นแต่ซาลาเซียข้างบนนั้นใครวะเพื่อนเราหน้าคุกอ่ะ
ตำรวจอยู่หลังตำรวจเลยขึ้นรถดิหน้าคุกขึ้นรถ
กัดได้หน่อยนะใครแบบว่างๆกับตำรวจไปเลย
ตำรวจอยู่หน้าคุกคันหนึ่ง
เรื่องรุ่นเนี่ย
ล้างน้ำนะพี่ล้างน้ำในเมือง
เอาตำรวจที่หน้าคุกอ่ะ
โดนเหรอโอติโดนเหรอล้างน้ำ
ไม่ผมเล่นแต่อยู่ในล้างน้ำ
โอเคกูจะได้ไม่ไปไม่ใช่หรอ
เจ้านายเหลือกี่นาทีแล้วเจ้านาทีเดียวพี่ไม่ถึง
เหมือนเดิมนะไล่ไปเรื่อย
เดี๋ยวตำรวจไล่นะครับพี่
แฮปปี้ไปหน้าคุกเลยทำไม่ไหวอ่ะ
มันยางแตกนานแล้วดิพี่
พยายามไปดิมึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงเขาบ้านโอเอสอ่ะ
โอ้น่าจะไกลว่ะ
อยู่ตรงโบสถ์อะแอดดับอะแอดดับโบสถ์เลย
เอาได้ก็เอา
ไปไม่ได้วะ
นี่กรุ๊ปใหญ่หน้าคุกมีกูคนเดียวนะ
ใช่อาจารย์ผมเบื่อผมไม่ไหว
ไม่เราไล่พี่เนี่ยเรากลับเลยกลับเลยเรากลับเลย
ตำรวจเขาคว่ำตำรวจเขาคว่ำ
ไปหน้าคุกดีกว่าเรากลับหน้าคุก
5 นาที 5 นาทีโอเค
จะถึงหน้าคุกแล้วพี่
หน้าคุกมีใครช่วยแฮปปี้ไหมนะมาถึงแล้วล่ะ
มี
ผมถึงสี่แยกซอมบี้แล้วปั๊มซอมบี้
กูก่อนก็ได้พี่ผมตั้ง5 นาทีหรือ1 นาทีผมบอก
อ๋อ
ใครเกิดมาเนี่ย แขกขาวเนี่ย
ไปเล่นแถวท่าเรือนะผมไปเล่นแถวท่าเรือ
อ๋อ
ไอเอฟตบมึงนี่กี่นาทีเออไหมเนี่ยหรือศพ
ศพเก่าพี่ผมโดนยิงผมโดนยิง
ฮะ
ผมโดนยิงตรงรถพี่ผมโดนยิงตรงรถศพเก่าศพเก่า
ที่ไหนตกรถที่ไหน
แล้วแต่เราไหน
อยู่เพื่อนป่ะมีเพื่อนป่ะ
เยอะไหมอ่ะทุกคนตอนนี้ที่เมืองเยอะไหม
ที่หน้ามีป่ะ ไอ้หน้าสนอลายไซเป็นไงบ้างไหวป่ะนะเพื่อน
แล้วเคสผมเจอแล้ว2 นาที
ของผมมันจะประมาณ
เฮ้ย
เฮ้ย50 เก็บอ่ะ
เอฟอยู่ใครเอฟอยู่ใครเป็นเกทีเอฟโดนอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ตำรวจมาแล้ว
ตำรวจหลุดเปล่าพี่เปอร์
เฮ้ยเฮียรถตู้กระสุนจัด
เอาไปทิ้งไกลๆเลย
วิ่งผ่าแบบโอ้โห ผมมาถึงหน้าคุกแล้วพี่ มีใครแบบ ให้เทรดได้ไหมพี่
ได้ก็ตีไปเลยนุกๆอ่ะ
ช่วยแฮปปี้หน่อยแฮปปี้โดนอะไรวะ
โดนยิงยางมันอ่ะ
เคสผมไปแล้วเคสผมไปแล้วเคสผมไปแล้ว
ชุดกูเนี่ยอันนี้ไออาจารย์เปียอันนี้เคสเก่าเคสใหม่ไว้ตัด
เคสผมเคสเก่า
กูใช้กล่องซ่อมได้คุ้มจัดอ่ะ
กังหัน
หน้าคุกนะคนหนึ่ง
ตกลงไปไหลแถวเขาโคเคนเนี่ย